สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม กรานาโด้ เอสปาด้า Thailand นะครับ แล้ววันนี้เนาะผมก็จะมาลง rank แล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือจะมาบอกว่า ตัว Catherine อินนะทำไมมันถึงโหดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันใน rank นะ ถึงจะบอกว่าลง rank นะครับ แต่ ผมก็ยังลง rank อื่นไม่ได้นอกจาก rank หนึ่งเนาะ คือตัวละครผมมันยังอ่อนดอยอยู่ครับ เอ้ยก่อนลงเดี๋ยว ก่อนลงมาดูของก่อนเนาะ ถ้าจะให้ Catherine แบกนะครับ ควรจะเอาของที่มันดีที่สุดไปใส่ให้ Catherine ก่อนเนาะเพราะว่าถ้า Catherine ตายนี่ก็จบนะครับ หรือว่า ชุบได้โอเคก็มาใส่ให้ตัวที่มันชุบได้ก็ได้เนาะแล้วก็คอยชุบ Catherine เข้ามานะเพราะว่า มันยังไงอะ จะบอกว่าตัวสเกลอะมันฮิวไม่ค่อยทันนะครับ อย่างตัวเนี้ยมอนเตโลของผมเนี่ยของมันยังไม่ถึกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ้าวถุงมือกับรองเท้าไปไหนอะ ก็เวลาโดนตีนะครับเลือดมันจะลดเร็วเนาะมันจะไม่ทันอะ คืออย่างน้อยคือต้องให้ถึกพอสมควรนะครับที่จะเข้าไปเนาะ มาเดี๋ยวผมพาไป rank หนึ่งนะ rank วันนี้เป็นธาตุ undead นะครับ เป็น rank หนึ่งพัดนะครับ โอเคเข้าร่วมเนาะ อ้าวค้างไปแล้ว เอาละครับเราก็เข้ามาใน mission แล้วเนาะ mission วันนี้อย่างที่บอกนะว่ามันเป็นธาตุ undead นะครับแล้วดูเวลามันลดไปแล้วอ่ะมันหลุดนะ ก่อนอื่นเลยต้องเดินนะครับเดินตัวที่เราถึกที่สุดก่อนนะครับแล้วก็ buff นะครับ โอเค เอาตัวนี้ไปยืนใกล้ๆนะครับเพื่อเป็นตัวแท้งนะ แล้วก็2ตัวที่เหลือนะครับก็มาตรงนี้แล้วก็ buff อันนี้ให้ Catherine นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ย้ายมาหน่อย โอเค น่าจะได้แหละนะครับพอ buff ของ Catherine เสร็จนะครับเราก็ใช้ skill นี้เนาะ skill นี้เป็น skill แรกที่เปิดเข้าไปนะครับ ดูเลือดครับ แล้วก็เอา skill นี้อีกทีหนึ่งนะผมยังไม่มี skill สุดท้ายนะครับก็เลยยังเอามาโชว์ไม่ได้เนาะเห็นไหมครับเลือดก็ลดไปแบบจะตายแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองนะครับ โอเคที่เหลือก็รอมันจะติด fear นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี skill แก้ fear นี้ด้วยนะ แก้ fear แล้วครับแล้วก็อัด skill นี้เข้าไป ก็น่าจะจบแล้วเนาะ โอเค ยังเหลืออีกเหรอ นี่นะครับ แล้วก็เก็บของ เปิดหีบครับ อันนี้ก็ถือว่าง่ายเนาะเดี๋ยว ผมจะไปลง mission 2ด้วยนะ โอ้โห ชิป102อัน ไม่เก็บก่อน นะครับแล้วก็ออก เดี๋ยวไปดู mission 2นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลองเหลือ รอบสุดท้ายนะครับว่าจะผ่านไหมไปลง mission 2นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลง mission แรกเหลือ10 Energy ขอโทษครับไม่น่าจะผ่านเฮ้ย10น่าจะพอนะสำหรับ mission 2ลองดูนะ อุ้ย15ครับ ไม่พอเนาะ ก็เมื่อกี้นะผมจะไปลง rank 2ให้เนาะ มัน Energy ไม่พอนะก็เลยมาลง rank 1ธรรมดานะครับที่ไม่ใช่พัดเนาะมันใช้ Energy แค่10นะก็เลยมาลง rank นี้ดีกว่านะครับ Undead เหมือนกันนะเดี๋ยวผม buff ก่อน ตัวนี้ครับ เคลียร์ลูกน้องก่อนดีกว่าเนาะ มันแบบ จะได้ ไม่รับภาระหนักจนเกินไปนะครับเดี๋ยววนรอบๆไปก่อนเนาะ ผมไม่รู้ว่ามันจะ เคลียร์ทีเดียวได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ ล่อมาล่อมาครับล่อมา ก็คงต้องใช้ skill ของแคทเธอรีนนะครับ มา แล้วก็เอา skill นี้เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมาแล้วเหรอโอ้โห เดี๋ยว มา เคลียร์ อย่างน้อยก็เคลียร์เกือบหมดอ่ะ มอนเตโลทำ เฮ้ย ทำไมไม่ ออก skill อะไรสักอย่างละเราอ่ะเก็บของด้วยนะครับเพื่อความงก มาเก็บตัวนี้เลยนะครับ ปึ๊บ เอา skill นี้ลงตรงนี้แล้วกัน มาทางนี้ บังคับ3ไหม ปล่อยมอนเตโลไปนะครับเดี๋ยว ยังไงดีเฮ้ยจะกระเด็นอีกแล้วไม่ทัน นั่นโดน skill เข้าไป เฮ้ย เอา ทันไหมเอ้ย skill ไม่ทันนะครับ โอ้ย เฮ้ยหลบหน่อยเถอะ ยืนบวกอย่างเดียวก็เกินไป มา แลกกันเลยเป็นไงล่ะ เอาละทีนี้ก็จะได้แล้ว จะได้ตัวแล้วมานะครับ ผมก็เอา skill นี้อัดเข้าไปไงล่ะแล้วก็ ตายแล้วครับมันเตโลช่วยหน่อยเถอะ มันเตโลนี่แบบถ้าเป็นอยู่ก็เยอะๆนี่แบบมีประโยชน์มากนะครับ เอา เอาครับ ตายได้แล้วตายได้แล้วไม่อยากใช้ skill นะครับ โอเคจบแล้วครับ แล้วก็ มีพูดอะไรด้วยเนาะ ผมว่า rank บาง rank นะ rank หนึ่งอ่ะบางอันก็โหดเกินครับแบบลงไปแบบไม่ไหวอ่ะ แต่บางอันก็ง่ายนะครับ แต่เวอร์เทรันอย่างเงี้ยมันควรจะ อ้าว อ๋อเอาใหม่ไม่เป็นไรซัดเข้าไปครับลืมไปว่ามี2 part เฮ้ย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 ระยะนี้ก็ได้มั้ง ลืมไปครับว่ามันมีสอง part คือ2ช่วงอ่ะ เก็บของครับเก็บของ เปิดกล่องครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่า Catherine แบกนะครับสายแบก ได้ซ้ำชัวร์ อ๋อไม่ซ้ำ เพราะว่าถ้าเกิดแบบไม่มี Catherine นะครับตัวทำ damage โหดๆไม่มีเลยเนาะ เนี่ยเดี๋ยวรอดูมันตโล skill เนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่โหดนะครับไปใช้ลอสแล้ว กลับครับ ถ้าเราจะผ่านได้หรือไม่ได้นะเราลองเข้าไปดูก่อนนะครับผมแนะนำเนาะเพราะว่าการที่เราเข้าไปเล่นน่ะเราจะรู้เลยครับว่าเราสามารถที่จะ ผ่าน แรงของวันนั้นได้ไหมเนาะ เพราะว่าบางทีผมก็ไม่ผ่านนะครับ มายืนโชว์หน้าโชว์ตาให้เห็นหน่อยนะครับ อ้าวกลายเป็นคุม3คนเนาะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ บังข้างหลังหน่อยไม่เป็นไรเราให้สายแบกนะครับยืนอยู่ข้างหน้า โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเคใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันครับ